กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอ่าบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวสีลัดก็พาพ่อพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนนั่นแหละมาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวโสดคนนี้เนาะบ่าวสีลัดเองก็ยังบ่ได้เคยมาจักเทื่อก็มามื้อนี้เนาะเป็นมื้อแรกว่าซั่นซะอ่าซึ่งน้องเพิ่นเองก็ได้เปิดใจว่าซั่นเนาะเลยได้มามีโอกาสมาสัมภาษณ์ว่าซั่นซะ หรือว่าชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นก็บ่าวสีลัดเองยังบ่ทันรู้ดอก ก็มีแต่ว่าเนาะมีแต่ว่าเฮาหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนแหละก็เข้าไปอบรมหรือว่าสอบถามทางน้องเพิ่นพร้อมๆกันเลยพ่อพี่น้อง โดยสบายดีอ่าโตพี่น้องมื้อนี้ก็พาพ่อพี่น้อง
โดยสบายดี
เอฟ ซี เนาะหรือว่าสะอันหนุ่มโสดว่าซั่นซะ
โดย
มาหาสาวโสดคนงามพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายิ้มงามมีเสน่ห์พ่อพี่น้องอ่ะก่อนอื่นเนาะให้ทางสาวโสดเฮาแนะนำตัวมีชื่อว่าจั่งใดเนาะ
โดย สบายดี ชื่อพอลล่า อายุสิบแปดปี
ชื่ออ่าสาวพอลล่า
โดย
อายุสิบแปดปี
โดย
อ๋อโดยโดยอ่าเป็นจั่งใดปัจจุบันนี้อ่าเรื่องหัวใจยังโสดบ่หรือว่าแนวใด
โสด
โสดอยู่บ่
โดย
อ่าก็คือโสดสนิทเลยแม่นบ่
โดย
อ่าแล้วที่ผ่านมาเคยมีการหรือว่ามีประสบการณ์โอ้ลมบ่าวอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่
โดย
อ่าก็คือบ่เคยลมจักเทื่อเลยแม่นบ่
โดย
อืมอ่ะแล้วอ่าน้องพอลล่านี่เรียนจบแล้วบ่
ยัง
อ๋อก็คือปัจจุบันยังเรียนอยู่แม่นบ่
แม่น
อ่าเรียนฮอดอ่าขั้นใดแล้ว
หาก็เรียนฮอด ม. สี่
เรียนฮอด ม. สี่
โดย
อ๋อโดยโดยโดยอ่าในมื้อนี้ก็ออกมาเปิดใจบ่
โดย
อ่าอยากมีอ่าคนโอ้คนลมบ่หรือว่าแนวใด
แม่น อยากมีคนลม
อยากมีคนลม
โดย
อ่าโตะขนาดผู้งามปานนี้ยังหาคนลมพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วอยากโอ้ลมหนุ่มทางใดบ่เป็นพิเศษ
ฝั่งไทยก็ได้ ฝั่งลาวก็ได้
ไทยก็ได้ลาวก็ได้เนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยแล้วอายุของเพิ่นเดะอยากได้อายุประมาณใด
ประมาณสามสิบปลายขึ้นไปหาหกสิบ
สามสิบขึ้นหาฮอดหกสิบเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยอ่าส่วนหลายเนาะอายุประมาณนี้เพิ่นจะมีประสบการณ์แบบว่าอ่าผ่านแต่งงานมาแล้วหรือว่าอาจจะมีลูกติดอ่าทางน้องพอลล่าก็สิรับเพิ่นได้อยู่บ่
โดย โดย รับได้
รับได้เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นลูกติดก็รับได้แม่นบ่
โดย
อ่าโดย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 อ่าแล้วจั่งใดที่ผ่านมาอ่าสาวงามปานนี้เนาะบ่มีคนโอ้คนลมเป็นหยังบ่ลมบ่หรือว่าแนวใด
บ่มีคนลม
บ่มีคนลมเลยบ่
โดย
ป๊าดบ่อ่ามีตาหามีแววเนาะผู้บ่าวลาวเรานี่ <laughs> อ่าแล้วทางน้องพอลล่าอยู่ในเรือนมีอยู่จักคนภายในเรือน
มีหกคน
มีหกคนบ่
โดย
อ๋อคือปัจจุบันยังอยู่นำกันบ่ปัจจุบันนี้
แม่น
อื อือๆๆ อ่า แล้วเรื่องการไปโรงเรียนของน้องพอลล่านี่ไปจั่งใดแต่ละมื้อ
ขี่รถรับส่ง
มีรถรับส่ง
โดย
อ๋อ มีรถรับส่งก็ต้องมี อ่า รายจ่ายเนาะ
แม่น
อ่า เพิ่นคิดจั่งใดการรับส่ง
ประมาณเดือนแสนกีบ
เดือนหนึ่งต่อแสนกีบ
โดย
อ๋อ แล้ว อ่า ค่ารถนี่น้องเป็นคนหาเองบ่หรือว่าแนวใด
แม่
ก็คือแม่ส่งเสียให้เรียนเนาะ
โดย
อ๋อ แล้วทางแม่เพิ่นนี่มี อ่า เพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยัง
เฮ็ดก็อาชีพก็ขายซุ้ม
ขาย ขายซุ้มไก่
โดย
คางไก่ คางเป็ด คางกานี่แหละเนาะ
โดย
อ่า โดยโดยก็คือขายมาโดนแล้วบ่
ขายมาได้โดนแล้ว
อ๋อ เป็นจั่งใดการขาย อ่า ได้อยู่บ่
ก็พอได้อยู่
อืม โดยโดย แล้วซุ้มนี่ อ่า สานเองบ่หรือว่าไปรับเพิ่นมา
เพิ่นมาส่ง
อ๋อ ก็คือรับเพิ่นมาขายต่อ
โดย
อ๋อ โดยโดยโดย ก็คือเรือนเนาะ ที่เรือน อ่า ของน้องอยู่แคมทางแม่นบ่
แม่น
อ๋อ โดยโดยถ้าผู้ใดผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ ขายแพงบ่อันหนึ่ง
ก็ตามราคาขึ้น เพราะว่าแต่ละหน่วยก็ได้แต่ห้าพัน
อ๋อ คือแต่ละหน่วยกำไรห้าพันกีบ
แม่น
อ๋อ โดยโดย อ่า แล้วปัจจุบันนี้เนาะพ่อกับแม่ก็ยังอยู่นำกันอยู่บ่
บ่ พ่อกับแม่แยกทางกัน
พ่อกับแม่แยกทางกันบ่
แม่น
อ๋อ อ่า แล้วทางน้องพอลล่าก็ตัดสินใจอยู่นำแม่บ่หรือว่าแนวใด
แม่น อยู่นำแม่
อ๋อ อ่า แล้วทางแม่เพิ่นนี่ก็บ่ได้มี อ่า โอ้ลมหนุ่มทางใดอีกบ่
บ่
เป็นจั่งใดคือบ่ อ่า น้องพอลล่าหวงบ่หรือว่าแนวใด <laughs> อืม คือว่าเนาะแม่ลูกพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า โดยโดยก็คือออกมาเปิดใจนี่ อ่า ทางแม่เพิ่นก็รู้นำบ่
รู้นำ
รู้นำเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังบ่
บ่
อ๋อ โดยโดย อ่า แล้วมื้อนี้จั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินบ่
โดย
อ่า สงสัยบ่าวศิรัตมาขัดจังหวะน้องจักพ่อพี่น้อง <laughs> อ่า ออกมาเปิดใจนี่ออกมาเปิดใจดนแล้วบ่
หาก็ออกมื้อนี้
หากออกมื้อนี้เลยบ่
โดย
ป๊าดโต โชคดีของบ่าวศิรัตพ่อพี่น้องเอ้ย ที่มีสาวงามออกช่องในมื้อนี้เป็นมื้อแรกพ่อพี่น้อง อืม ก็ อ่ะ คิดจั่งใดจึงแบบออกมาเปิดใจว่าซั้นซะ
ก็อยากหาคนลม บ่ เหงา
เหงา อยากมีคนลม
โดย
ป๊าดโต อ่า สมมุติว่าลมแล้ว สมมุติว่าเพิ่นจริงจังกับน้องเดะซะแบบ อ่า คบหาเป็นแฟนจั่งซี้หั้นนะ คือทางน้องพอลล่าก็ อ่า พร้อมคบกับเพิ่นบ่
โดย
อ๋อ โดยโดย แต่ว่าพร้อมคบนี่นะ มันจะมีการแบบ อ่า ถึงขั้นแต่งงานนี่ น้องพอลล่าจะคิดแบบใด
เรื่องนี้ก็เอาไว้ทีหลังก่อน
ไว้ทีหลังก่อนเนาะจนพู้นแหละเรียนจบว่าซั้นซะ
โดย โดย
อ่า เว้าเรื่องการเรียนว่าซั้นก็ทางน้องพอลล่าจะเรียนฮอดชั้นใด อ่า ในความคิดไว้
ยังยังบ่รู้
ยังบ่รู้บ่
โดย
อืม แล้วอนาคตข้างหน้ามีวางแผนหยังบ่แบบ อ่า สิเรียนมีอ่านอาชีพหั้นน่ะ
อาชีพก็อยากเป็น บางเทื่อก็ตัดหยิบหรือหมอก็ได้
อ๋อ ก็คือสองอย่างนี้เนาะ
โดย แต่ว่า
ตัดหยิบกับหมอ
ใช้จ่ายสูง ยังคิดก่อน ยังคิดไปก่อน
ก็คือค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะ แม่นแหละ การเรียนนี่มันต้องใช้เงิน ว่าตัดหยิบก็ต้องจ้างเพิ่นเนาะ ต้องจ้างเพิ่นสอนว่าซั้นซะ
แม่น
อ่า ก็คือทางน้องพอลล่านี่ก็มีความคิดจั่งซี้เนาะ
โดย
อ่า ความฝันว่าซั้นซะ <laughs> อืม โดยโดยโดย แล้วอ่าทางน้องพอลล่านี่สะดวกแบบใด ถ้าสมมุติว่าในอนาคตข้างหน้าหรือว่าในหลายหลายปีพู้นแหละ แบบถึงขั้นว่าสู่ขอกันเนาะ ทางน้องพอลล่านี่ อ่า สะดวกอยู่นำพ่อนำแม่หรือว่าออกเรือนหรือว่าไปอยู่นำเพิ่น
อยู่นำพ่อนำแม่
ก็คือสะดวกอยู่ทางน่ะนำแม่เนาะ ปัจจุบันนี้ว่าซั้นซะ อ๋อ โดยโดยโดย อ่า แล้วเหตุผลเนาะที่อยากได้หนุ่มอายุสามสิบหาหกสิบนี่ อ่า ญ้อนหยัง
เพราะว่านิสัยเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เพิ่นก็ประสบ อั่น เพิ่นก็ผ่านประสบการณ์มาแหน่
อ๋อ ก็คือเพิ่น ซึ่งน้องพอลล่าความความคิดก็คือ อ่า เพิ่นเป็นผู้ใหญ่แหน่เนาะ
โดย
แล้วก็บางคนก็อาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับชีวิตคู่มาแล้ว
โดย
อ๋อ โดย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  แล้วทั้งหมดสมมุติว่าเนาะหนุ่มเราส่วนหลายปัจจุบันนี้ก็มันจะมีแบบว่าอ่ากินเหล้าสูบยาประมาณนี้ น้องพอลล่าจะว่าจั่งใด
บ่มักแบบนี้
บ่มักบ่ ก็คืออยากได้หนุ่มแบบใดอะ
บ่ บ่กินเหล้าแบบ บ่กินเหล้า บ่กินเบียร์ บ่สูบยา แล้วก็บ่เล่นกลางคืนแบบไปเที่ยวหั้นนะ
อ๋อ บ่กินเหล้า บ่สูบยา อ่า บ่ไปเที่ยวเนาะ ง่ายง่ายก็คือบ่ลิ้นเที่ยวสาวหั้นแหละ
โดย
บ่เจ้าชู้เนาะ อ๋อ ก็คืออันนี้จุดที่น้องพอลล่าจำกัดให้หนุ่มเราพี่น้องเอ้ย ก็คืออยากได้เป็นคนแบบเรียบร้อยว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อ่า เนาะ ก็แม่นพี่น้องเบิ่งน้องก็รู้เนาะ น้องเพิ่นก็เป็นคนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดคือว่าแบบ คือว่าเนาะครั้งแรกเนาะ เป็นใดจะเขินอยากอายบ่หรือว่าแนวใด
แม่น
<laughs> เออ เวลาไปลิ้นกับหมู่ก็เว้าแบบซี้บ่กับหมู่กับคู่
แม่น เว้าแบบนี้แหละ
อ๋อ
แต่แบบหมู่ก็เราสนิทก็เราสิเว้าอีกแบบหนึ่งอีก
<laughs> ก็คือถ้าแบบหมู่ก็แบบแบบหนึ่งอยู่เนาะ ถ้าสนิทกัน
แม่นแม่น
อ่า ถ้าสมมุติว่าหนุ่มเพิ่นโทรมาจั่งใดเนาะ สิลมกับเพิ่นได้อยู่บ่หรือว่าแนวใด
ลม ลมได้อยู่
คือปัจจุบันนี้ก็มี อั่น โทรศัพท์ใช้อยู่บ่
ก็มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่
โดย
อ่า แล้วเฟซ LINE หยังลิ้นต่างต่างลิ้นอยู่บ่
ก็เล่นอยู่ เล่นแต่เฟซกับ LINE
ลิ้นเฟซกับ LINE บ่
แม่น
อ๋อ โดยโดยโดย ก็คือ อ่า อ่า บ่าวสีลัดก็สามารถแจกได้เนาะว่าซั้นซะ
โดย
อืม แล้วในแต่ละมื้อเนาะ อ่า ศุกร์ เสา อ่า เสาร์อาทิตย์ว่าซั้นซะ ทางน้องพอลล่าพักเรียนนี่ได้ไปทางใดอยู่บ่
มีแต่เผาร้านขายเครื่องนำแม่
เข้าร้านขายเครื่องนำแม่ คือช่วยแม่เวลาพักเรียนเนาะ
โดย โดย
อืม เวียกงานการสานในเรือนเดะ
เฮ็ดช่วยแม่
ก็คือยกตัวอย่างเนาะ อ่า นึ่งข้าว ล้างถ้วย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินประมาณนี้
เฮ็ดกินนำแม่ มีแต่นึ่งข้าวล้างถ้วย
อ๋อ ก็คือเฮ็ดกินนี่น้องพอลล่ายังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแม่นบ่
แม่น ก็เฮ็ดยังบ่เป็นทุกอย่าง
อ๋อ บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมีประสบการณ์ก็ต้องเรียนไปหั้นแหละ อ่า โดยโดยโดย คือทางแม่เพิ่นนี่ อ่า มีอายุเท่าใดแหละ
อายุสามสิบสี่ปี
สามสิบสี่ปี
โดย
อ๋อ ก็ถือว่ายังสาวอยู่เนาะ สามสิบสี่ปีก็บ่ถือขั้นว่าเฒ่าพี่น้องเอ้ย ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อืม แต่ทางน้องพอลล่ามีน้องบ่หรือว่าแนวใด
มีน้องผู้หนึ่ง
มีน้องผู้หนึ่งบ่
โดย
ทางน้องเพิ่นอายุจักปีแหละ
อายุสิบเอ็ดปี
อ๋อ ก็คือเข้าโรงเรียนนำกันบ่
แม่น
อืม เป็นจั่งใดการเรียนของน้องพอลล่า
ประมาณกลาง
ประมาณกลางบ่ อ่า
โดย
ถือว่าโอเคแล้วก็ดีเนาะ ประมาณกลาง
โดย
คือการเรียนนี่ก็ การศึกษาก็อ่านได้เขียนเป็นเบิดเนาะ
แม่น
อืม อย่างเช่นเพิ่นเขียนภาษาไทยมานี่อ่านได้อยู่บ่
อ่านได้
อ่านได้แม่นบ่
แม่น อ่านภาษาไทยแตก
อ่า เขียนได้บ่
เขียนนี่บ่ได้ มีแต่อ่านได้
<laughs> ก็เขียน
แบบคันให้เขียน คันพิมพ์นี่ได้ แต่แบบเขียนตัวจริงนี่บ่ปานใด
อ๋อ ก็คือง่ายง่ายก็คือ อ่า ใช้อักษรไทยเนาะ แต่ว่าเว้าในแบบภาษาลาวเรา
แม่น แม่แม่น
อ่า โดยโดยเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ก็คือเนาะ อ่า ออกมาเปิดใจก็คืออยากได้คนโอ้คนลม
โดย
เหงาว่าซั้น <laughs> อ่า ที่ผ่านมานี่คือสิเหงาเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวทางใดบ่
บ่
อืม ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีแต่อยู่นำพ่อนำแม่หั้น
แม่น
อ๋อ เป็นจั่งใดบ่มักลิ้นมักเที่ยวบ่
บ่มักไป
อืม เพราะว่าส่วนหลายเนาะ บ่าวศิรัตก็เห็นเนาะวัยรุ่นก็สาวขึ้นใหม่ว่าซะ สิมักลิ้นมักเที่ยว คือทางเราก็เห็นน้องพอลล่านี่แหละที่แบบว่าบ่มักเที่ยวเนาะ
โดย
ก็คือกับน้องที่อยากได้หนุ่มแบบว่าบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์สูบยาเนาะ อ่าก็คือสินี่คือน้องบ่มักเลยแม่นบ่
โดย แม่น
น้อยหนึ่งก็บ่ได้บ่
บ่ คันแบบกินโดนโดนเทื่อยังไคแหน่
อ๋อ อ่า ยกตัวอย่างบ่เชื่อสิขอยกตัวอย่างแบบว่าเพิ่นแบบ อ่า บ่มักกินเหล้ากินยาอยู่แต่ว่าแบบไปงานดองนี่นะแบบหมู่คุมให้กินแบบนี้นะ
ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังแม่นเนาะ
โดย
อ๋อ โดยโดยก็เล็กๆน้อยๆเนาะแบบว่า
โดย
เอาหน้าเอาตาเอาแขกเนาะ
โดย
อืม โดยโดยก็ถือว่าโอเคอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็แบบนี้เนาะจึงแบบว่าอยากมีคนโอ้คนลมที่ดีว่าซั้นซะ อ่า
โดย
แล้วเรื่องนิสัยใจคอเดะทางน้องพอลล่าอยากมีแบบใด
นิสัยผู้ใหญ่
ก็คือนิสัยผู้ใหญ่
โดย
อ่า นำพาให้เราอาศัยได้
โดย โดย
มาเลี้ยงแยงเราได้เนาะ
โดย
อ๋อ ก็คือจุดประสงค์ของน้องพอลล่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้บอกมาแล้ว ก็คือว่าแหล้วน้องเพิ่นออกกล้องครั้งแรกพี่น้อง อ่า น้องเพิ่นก็อยากเขินอายหรือว่าอาจจะเว้าเสียงบ่ดังปานใด อืมก็อีกบ่โดนดอกก็สิมีหลายๆช่องแหละสิมาหาน้องเพิ่นอืมก็คืออ่าพร้อมให้ถ่ายทุกช่องเลยเนาะ
แม่น
อ๋อโดยโดยอ่ามื้อนี้เป็นวันหยังเกาะมื้อนี้วันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์
มื้ออื่นก็ต้องได้เข้าโรงเรียนเนาะ
มื้ออื่นพักชดเชยวันชาติ
โอ้มีชดเชยอีกบ่
โดย
อ๋อโดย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 อ่ะว่าแต่ชดเชยวันชาติน่ะได้ไปเที่ยวบุญนำเขาเจ้าอยู่บ่
บ่
บ่ได้ไปบ่
บ่
อ๋อเป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้ไป
แม่บ่มีเงิน
แม่บ่มีเงินให้เลยบ่ได้ไป
โดย
อ๋ออ่ะเป็นจั่งใดล่ะฐานะครอบครัวของน้อง
ก็พอมีพอกินแบบบ่ทุกข์ญ้อน อั่น มีข้าวกิน
โอ
คัน้ บ่มีข้าวกินนี่ถือว่าทุกข์อีหลีแหละ
คันมีข้าวกินถือว่าทุกข์อีหลีเนาะ
โดย
ก็คือปัจจุบันอ่ะว่าง่ายๆคืออยู่ในระดับกลางเนาะ
โดย
อ่าได้ข้าวหลายปานใดปีนี้
ได้ข้าวเฮ็ดในนาบ้านได้ประมาณซาวปลายสอบ แล้วก็ได้ข้าวค่านาพร้อม
อ๋อก็คือมีนาเฮ็ดสองบ่อน
แม่น
อ่าในบ้านบ่อนหนึ่งแล้วก็เป็นนาใหญ่บ่อนหนึ่ง
โดย
ก็คือให้อ่าเขาเจ้าเฮ็ด
โดยให้พี่น้องเฮ็ด
อ๋อเพิ่นให้หลายปานใดค่านา
ให้ อั่น มีสองคนประมาณได้ประมาณสองคนก็สามแสนปลาย
อ๋อกุ้มกินบ่แต่ละปี
กุ๊
คือกุ้มเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยอ่ะก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ว่าซั่นก็ได้มาหาน้องเพิ่นนี่แหละก็คือน้องเพิ่นเปิดใจเนาะก็ผู้จบผู้งามเพิ่นว่าอยากมีคนโอ้คนลมญ้อนว่าเหงาเนาะอ่าถ้าลมกันแล้วตึกอกตึงใจอ่าถึงขั้นเป็นแฟนกันได้อยู่เนาะ
โดย
อ่าก็ก็อยากให้น้องเนาะพบพ้อคนที่ดีซั่นซะอ่าขอให้มีคนจริงใจจะเข้ามาว่าซั่นซะคันบ่จริงใจก็บ่ต้องเข้ามาเนาะพ่อพี่น้องอ่าสำหรับผู้ใดที่คิดว่าจริงใจอ่าพร้อมที่จะโอ้ลมกับน้องผู้เดียวหรือว่าพร้อมคุยกับน้องหรือว่าพร้อมช่วยเหลือแบบอ่าพร้อมจะดูแลว่าซั่นซะเนาะอ่าค่อยเข้ามาเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังเรียนอยู่อ่าถ้าคิดจะมาหลอกหรือว่ามาตั๋วมาต้มก็บ่ต้องเข้ามาเนาะ
โดย โดย
อ่าโดยอ่ะก่อนปิดท้ายนี้น้องมีหยังอยากฝากถึงหนุ่มๆบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่อืมคือน้องก็ยังอายเนาะอ่ะโอเคพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวอ่าถ้าหนุ่มคนใดสนใจก็อยากรู้หยังเกี่ยวกับราวเรื่องราวเกี่ยวกับตัวน้องก็สามารถทักเข้ามาหาน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวบ่าวศิลาก็จะแจ้งให้ว่าซั่นซะทางติดต่อหรือว่าถ้าผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็อ่ะแวะมาลิ้นได้ว่าซั่นซะอ่า <laughs> อ่ะโอเคเนาะมื้อนี้บ่าวศิลาก็สิขอตัวกลับก่อนว่าซั่นซะโดยสบายดี
สบายดี